ไส้ครีมอาบน้ำลูก ไส้ครีม ทำอะไร ไปลูกไปอาบน้ำ มาลูกมาเร็วมาหาแม่ มาอาบน้ำ ยังจะนั่งเฉยๆอีก มันแอบไม่มิด แม่บอกแล้ววันนี้อาบน้ำ อย่างงี่เง่าออกมาลูกมา เนี่ยมิดไหมล่ะ นะ เออ มาลูกมา ออกมาเร็วๆอาบน้ำลูก ยังจะเฉยอีกมาหาแม่ เร็วๆมาอาบน้ำ เร็วๆแม่หยิบไม่ถึง อาบน้ำลูกมา เร็วๆออกมาเลยไส้ครีมอย่างงี่เง่า เร็วๆมันหยิบไม่ถึงลูก อุ้ย ไส้ครีมตัวแกไม่ได้เบานะลูกตัวแกหนักนะแม่ยกไม่ได้ เร็วๆเดี๋ยวเจ็บลูก เดินมาดีๆ อาย ต้นไม้แม่พังหมดแล้วไปอาบน้ำ ยังจะแอบอีก ไม่แอบแล้วอาบน้ำเลยลูก มา อาบน้ำลูกไป โอ้ย โอ้ย เหนื่อยเนาะ อาบแล้วเป่าแล้วยังมาเลียอีก ฮะอาบไม่สะอาดไงไม่อาบ อาบไม่สะอาดก็อาบใหม่ เอาไหม ฮะอาบอีกรอบไหม อาบตัวหอมๆมาเลียซะตัวเหม็นเลย ดูหน้าสิ